คุณเคยคิดบ้างไหมครับว่าคุณเนี่ยอาจจะมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แล้วก็มีชีวิตเปลี่ยนแปลงไป จากแต่ก่อนอย่างมากเลยนะครับ หลายคนคงจะคิดอย่างนี้กันเสมอนะครับ เมื่อเห็นคนขายลอตเตอรี่เดินเข้ามาใกล้ๆเรา แล้วก็มาเสนอขาย ลอตเตอรี่ให้กับเรานะครับ ทุกคนก็มีความหวังว่างวดนี้นะ ฉันจะได้ตรวจรางวัลที่1และฉันจะได้เงินมาหลายล้านนะครับ แล้วก็คิดว่าได้เงินมาแล้วจะทำอะไรบ้างกับชีวิต แต่ทุกๆครั้งที่ตรวจลอตเตอรี่ก็ไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยอย่างที่เคยฝันเอาไว้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ มันเป็นเพราะดวงหรือเปล่าที่คุณไม่มีดวงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1หรือคุณไม่มีโชคใหญ่หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโชคใหญ่มาเล่าให้ฟังนะครับ โดยอ้างอิงจากดวงดาวที่ผมจะ เอามาพูดให้ฟังนะครับ ดวงดาวที่ผมจะเอามาพูดให้ฟังก็คือ ดาว พฤหัส ทับโครโนส นี่คือพฤหัสหมายถึงโชคลาภ โครโนสหมายถึง สูงส่งยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อรวมกันก็หมายถึงโชคลาภอันมหาศาล ในตำรายูเรเนียนแปลดวงดาวคู่นี้ว่าหมายถึงเศรษฐีใหญ่ ผมจะยกตัวอย่าง คนที่ผมเคยดูดวงดาวแล้วมีดาวดวงนี้เกิดขึ้นตอนที่ เขามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ คนแรกเลยที่ผมจะต้องยกตัวอย่างเลยก็คือ คุณสมรักคำสิงห์ เขาเกิดที่ขอนแก่นนะครับ เขามี พฤหัสโคโนส คนที่เกิดวันเดียวกับเขาหรือวันใกล้ๆที่เขาเกิดนั้น ไม่ว่าจะเกิดขอนแก่นเชียงใหม่หรือกรุงเทพนั้น ก็จะมีพฤหัสโคโนสเช่นกัน เพราะว่า พฤหัสโคโนสนั้นถึงเมษ และเขาก็ทำมุมถึง 360 องศาเลยนะครับ ดวงของคุณสมรัก ตอนที่ดาวมาโครงสร้างนี้หมุนมานะครับ คุณสมรักนั้นได้เหรียญทอง มีโชคใหญ่มหาศาลชีวิตเปลี่ยนแปลงไป เพราะดาวโครงสร้างนี้ คนต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือ คนคนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยดูดวงให้เขาที่ซีคอนสแควร์บางนา ผมเคยไปนั่งดูดวง แล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสัก 25-26 มาดูดวงแล้วเขาก็มีดาวโครงสร้างนี้ เมื่อ2ปีก่อน ผมก็เลยพยากรณ์ว่าเขามีโชคใหญ่มาก แต่ผมก็ไม่ทราบว่าโชคใหญ่ของเขาคืออะไร เพราะว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไป โชคที่เกิดขึ้นในแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของแต่ละคนนั้นเปลี่ยนแปลงไปนะครับ คราวนี้เขาก็เฉลยผมฟังว่า เมื่อ2ปีก่อนนั้นเขาซื้อหวยครับ เขาเล่นหวย แล้วเขาเล่นทีละเยอะๆ เขาเคยเป็นเด็กเข็นผักในตลาด แล้วก็ซื้อหวยครั้งนั้นเขาได้เงินมาประมาณสัก20 ล้าน จากการเล่นหวยเนี่ยนะครับเล่นหลายเจ้าเล่นหนักมากนะครับเขามีเงิน20 ล้านและเขาก็ไม่เป็นเด็กเข็นผักอีกต่อไป ปัจจุบันนั้นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับขายของในตลาดมีรถกระบะขับนะครับก็มีเงินทองใช้อย่างฟุ่มเฟือยได้นะครับ แล้วอาจจะมีคนถามว่าแล้วทำไมคนคนนั้นมีดาวเศรษฐีใหญ่มีโชคใหญ่และทำไมก่อนหน้านั้นมาเข็นผัก เหตุผลก็เพราะว่าไอ้ดาวดวงนี้นั้น มันมาตอนที่เขาเกิด และมันยังไม่โคจรมานะครับมันโคจรมาตอนที่เขาเนี่ยอายุ 23 24เนี่ยนะครับเขาก็เลยเป็นเศรษฐีใหญ่ในช่วงอายุที่ดาวมา แต่ว่าก่อนหน้านั้นนั้น อาจจะยังมาไม่ถึงดวงดาวของเขานะครับโชควาสนายังมาไม่ถึงเขาก็ยังไม่รวยนะครับต้องรอให้ดาวมาก่อนนี่คือเหตุการณ์นะครับที่ดาวมา อีกคนหนึ่งที่ผมเจอก็คือนักศึกษาที่ มหาวิทยาลัยของรัฐแห่งหนึ่งนะครับอยู่ทางภาคตะวันออก ผมก็ดูดวงให้เขาแล้วผมก็ถามว่า ตอน9ขวบเนี่ยน้องมีโชคใหญ่คืออะไร ซึ่งตอนนั้น9ขวบนั้นเด็กคนหนึ่งนั้นโชคใหญ่นั้นอาจจะดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เขาก็บอกว่าตอนที่เขาอายุ9ขวบนั้นพ่อแม่แยกทางกัน แล้วเขาก็ได้รับมรดกเป็นเงิน9ล้านบาท ซึ่งเด็ก9ขวบนั้นได้เงิน9ล้านบาทนั้นถือว่าไม่ใช่เรื่อง ปกตินะครับมันต้องพิเศษแน่นอนนะครับได้เงินเป็นหลักล้านนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับจากที่ผมเคยดูดวงคนมาเป็นหลายร้อยคนเนี่ย เจอคนที่มีพฤหัสโคโนสเนี่ยอยู่3คน ที่แสดงอิทธิพลเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่บางคนมีพฤหัสโคโนสแต่ว่าดวงดาวไม่ทำอิทธิพลก็ได้ เนื่องจากว่ามันมาไม่ถึงจุดเจ้าชะตานะครับ ดังนั้นแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคุณมีพฤหัสโคโนสแล้วมันมาถึงจุดเจ้าชะตาก็คือคุณก็ต้องตรวจดวงดาวในจุดที่ละเอียดเช่น อาทิตย์จันทร์ลัคนาเมริเดียนถึงหรือไม่นะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งถึงนั้น คุณมีดวงดาวนี้คุณมีโชคใหญ่แน่ คราวนี้ผมก็เลยมี สิ่งที่จะเอามาพูดให้ฟังเพิ่มเติมนะครับเมื่อดวงดาวดวงนี้มันเป็นดวงดาวที่ดี ใครได้เข้ามาแล้วย่อมทำให้ชีวิตนั้นเปลี่ยนแปลงไป แต่ต้องดูอีกทีนะครับว่าถึงจุดเจ้าชะตาหรือไม่ คราวนี้ผมก็จะมาพูดโดยคร่าวๆให้ฟังว่า แล้วใครบ้างล่ะที่จะมีพฤหัสโคโนสนะครับ ผมก็ไปทำการ ค้นหาจากโปรแกรมดูดวงดาวของผมพบว่า คนที่เกิดในช่วงวันที่3เดือน4ปี1984จนถึงวันที่4เดือน6 1984คนที่เกิดในช่วงเวลานี้นะครับ จะมีพฤหัสโคโนสเหมือนกันทุกคนเลย ดาวนี้มันอยู่นานนะครับ อยู่ประมาณ1เดือนเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ ใครที่มีพฤหัสโคโนสเนี่ย ก็จะต้องเกิดในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ห่างไปอีกหลายปีเลยนะครับอาจจะเป็น 7-8 ปีเลยถึงจะมาเจออีกครั้งหนึ่งนะครับ คือน้อยคนนักที่จะมีพฤหัสโคโนสก็คือคนที่เกิดช่วงเวลานี้ คราวนี้คนที่เกิดในช่วงเวลานี้มีพฤหัสโครโนสเหมือนกันแต่ว่า อาจจะไม่แสดงอิทธิพลเหมือนกันเพราะว่าจะต้องไปดูอีกทีว่าเขาถึงจุดเจ้าชะตาหรือไม่แต่มีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่สูงมากคนพวกนี้เมื่อดาวมาถึงเขาจะมีโชคชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาลเลยนะครับ คราวนี้ ผมก็จะ บอกช่วงเวลาที่ดาวมันโคจรมานะครับ จะได้นึกออกว่าเรามีดาวนี้นะเพราะเราเกิดในช่วงเวลานี้ แล้วคุณลองนึกย้อนอดีตไปสิครับว่าในช่วงอายุที่ผมบอกนั้นคุณมีโชคใหญ่จริงๆหรือไม่ ถ้าในอดีตคุณเคยมี ในอนาคตคุณต้องมีแน่นะครับ ผมจะกำหนดช่วง อายุแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้น ก็มีความต่างกันที่เวลาเกิดที่ต่างกันวันที่เกิดต่างกันดังนั้นความคลาดเคลื่อนระยะเวลาเดือนนั้นก็จะอาจจะต่างกันนะครับในการที่จะได้รับโชคเข้ามา จากการที่ผมดูพฤหัสโครโนสคนที่เกิดในช่วงเวลานี้นะครับ เขาจะมีดาวพฤหัสโครโนสโคจรมาเมื่อเขาอายุ9ขวบประมาณ 8-9 ขวบเนี่ยนะครับ พอผ่าน ตอน9ขวบแล้วก็จะมาถึงอีกทีตอนประมาณ13ปี คืออายุ13ขวบนะครับ แล้วก็มาอีกทีก็คือ32ปี36ปี56ปี นี่คือช่วงที่ดาวมันจะมานะครับหรืออาจจะมีอีกแต่ผมไม่ดูต่อแล้วนะครับ56ปีก็เริ่มแก่แล้ว คิดว่าดาวที่มาแล้วจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นช่วงนี้ ช่วงที่เริ่มโตขึ้นเนี่ยนะครับ จะมีผลต่อชีวิตแน่ ใครมีโชคใหญ่ก่อนชีวิตหลังจากนั้นก็จะสบายนะครับนี่คือช่วงโดยคร่าวๆอาจจะเป็น8ปี เข้า9ปีหรือ9ปีเข้า10ปีก็ได้นะครับอันนี้เหมือนกันอาจจะเป็น12เข้า13หรือ13เข้า14ก็ได้ มันเป็นช่วงโดยคร่าวๆที่ผมเนี่ย คำนวณมาให้ฟังนะครับ ดังนั้นใครที่เกิดในช่วงเวลานี้แล้วเจอคลิปวิดีโอของผมเนี่ย แล้วผลปรากฏว่า9ขวบเนี่ยคุณต้องผ่านมาแล้วแน่นะครับเพราะตอนนี้คุณอายุประมาณ20กว่าแล้ว13ขวบคุณก็ผ่านมาแล้วแน่ ถ้าเกิดตอน9ขวบกับ13ขวบนั้นคุณมีโชคใหญ่จริงๆเลย แน่นอน32ปีนั้นคุณจะมีโชคใหญ่อีกนะครับ คือคนที่เกิดในช่วงเวลานี้นั้นโชคดีตรงที่ว่าดาวมันมาหลายครั้ง เนี่ยนะครับ มีโชคมาหลายครั้งเลยโชคใหญ่มาหลายครั้งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณเจอคลิปวิดีโอของผมแล้วคุณพบว่ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆ คุณช่วย ส่งข้อความมาหาผมหน่อยว่า เป็นจริงอย่างที่ผมว่านะครับและเดี๋ยวผมจะจับช่วงเวลาที่ดาวมาระบุเดือนให้คุณฟังเลยว่าโชคใหญ่ของคุณนั้นจะมาตอนไหนนะครับ